สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องหุ่นชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง <laughs> ไอเสียงเพลงตอนเริ่มหายไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> เกมนี้มันเป็น demo อยู่นะ แต่ภาพมันดูน่าสนใจดีอย่างกับ ร็อคแมน เลยนะ <laughs> สงสัยได้แรงบันดาลใจมา ก็ชื่อว่า Gravity Circuit นะ ก็เราลองมาเล่น demo กันนะ ถ้ามันน่าสนใจแล้วตัวเต็มออกก็หวังว่าจะไม่แพงนะ ถ้ามันแพงก็ไม่นั่น อันนี้ยังต้องเล่นด้วยคีย์บอร์ดอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่าตัวเต็มมันจะเป็นแบบใช้จอยเล่นได้หรือเปล่านะ ไปดู tutorial กันก่อนไป เริ่มภารกิจ นี่ครับ <laughs> เหมือนไหม โอ้ สวัสดีนะ นี่คือ Gravity Circuit ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Training Program <laughs> โปรแกรมไม่ใช่โปรแกรม เราจะสอนวิธีการเล่นแบบ basic ให้นะ ให้ warm up ด้วยการเดินไปตรงนั้น นี่กดซ้ายขวากด Z กระโดดนะ มันยังต้องกดแบบตลกๆนี้นะ โอเค ไป น่าจะไต่กำแพงได้นะ กด wall jump อื้ออื้อนี่ไง อื้อ เห็นไหมเหมือนเปียบเลย อื้อ แล้วมันมันสไลด์ได้ไหม <laughs> เสร็จแล้วสไลด์ได้ สไลด์ได้ด้วยการกดลงแล้วก็สไลด์นี่จิ้วแหมเป็นไง เฉียบไหม เอาล่ะ กด control ตอนเดิน โอ้โห ต้องต้องกดนี้ด้วยนะ โอ้โห เอาว่ะ แล้วเรากระโดดอย่างรวดเร็วได้ อ๋อ นี่ไง อึ๊บอึ๊บโอเค ปุ่มนี้ใช้คีย์บอร์ดเล่นถือว่ายากแล้วเนี่ย hookshot กด C C C ยิงขึ้น นี่โหนห้อยโหนโจรทะยานได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบไปแล้วครับ คือปุ่มมันไม่ถนัดอะโอ้โห มีวิธีการเล่นที่ดีกว่านี้ไหมเออนี่ เอ้า <laughs> กูจะตายตั้งแต่เริ่มสองทีแล้วเนี่ย เฮ้ยเออโอ้โห มันปุ่มมันไม่ถนัดอะเออเออ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยก็มันต้องถึงสิ โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย ปุ่มมันไม่ถนัดอ่ะ โอ้โห มันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้น สิ่งนี้จะเกิดขึ้น โอเค เอาว่ะ โอ้โห ในที่สุด ถ้าไม่ใช้จอยเล่นนี่ไม่มีทางผ่าน สวิงด้วยการ hookshot อือ ยากอะปุ่มมันยาก เออขึ้นไปอย่างงี้เออขึ้นไป <laughs> โอ้โหกูไม่รอดแน่นอนบอก tutorial ก็ตายแล้วเนี่ย เก็บของได้ด้วยการกด C เออแล้วก็โยนออกไปเฮ้ย อย่างเงี้ยเหรอ โอเค แล้วนี่ก็คือ Attack ด้วยตัว X ดีนะนี่นะ โอ้โหปุ่มยากมากอะถ้าใครเล่นคีย์บอร์ดผ่านเนี่ยนะมันเก่งมากบอกเลย อืออือ อ้าวแล้วนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้ทำลายไม่ได้อะ อ๋อต้องต่อยปุ่มด้านบน เอาล่ะลองใช้ท่า special สิ Gravity Circuit เนี่ยสามารถใช้ Burst Energy ได้นะทำร้ายศัตรู นั่นไงคือ Burst Energy นายลองเก็บดูสิแล้วมันจะมีประหลอด Burst กับ ประหลอด Energy Charge <laughs> ด้วยการกด Space นะ เอาว่ะ แล้วเราจะใช้ Burst Technique ที่เรากำลังติดตั้งอยู่นะ มา เฮ้ย หมุนตัวติ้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 ว โอ้โห โอเค แต่ก่อนหน้านั้นนะปุ่มยากมากเลยนาย โอเคนั่นแหละการเทคนิคการเล่นมันก็แค่นี้แหละ กด pause ได้ได้ <laughs> กด pause ได้ด้วยการกด return นะหมายถึงกดปุ่ม escape หรือเปล่า ไม่ใช่ปุ่มนี้ อ่ะไปไป อ้าววาร์ปไปตกใจนึกว่าตายไอ้บ้า เอาละครับ incoming target โอ้โห ตึงดือ Gravity Circuit Demo Version เห็นไหมเมื่อกี้มันมีเพลงบอกแล้ว mission หนึ่งว่ะโอ้โหกูว่านี่ไม่ได้ไม่ได้ต้อง easy เลยเพราะปุ่มแย่มาก <laughs> ไปกัน ไม่รับปากนะว่าจะเล่น demo ผ่านนะมันยากมากเลยอะปุ่มอะ ตื้อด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 ื้อโอ้โหแล้วท่าทางมันร้ายกาจนะเนี่ยมันชื่อ power circuit ถ้าเป็นจอยน่าจะไม่มีปัญหาหรอกแต่ตอนนี้มันเป็นคีย์บอร์ดโอเค เฮ้ยนายเป็นศัตรูเหรอ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยต่อยต่อยต่อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ฆ่าได้ฆ่าได้ อันนี้คืออะไรอ่ะเหยียบแล้วมันก็นั่นเหรอ มันมีเสียง เดี๋ยวกดผิดโอ้โห อึ๊บโอเค อึ๊บไม่โดนนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไปแล้วไปแล้ว โอเค ดีแล้วเราเลือก easy มาดีแล้วเพราะว่าไม่งั้นเราคงตายไปแล้ว เฮ้ยนี่เนี่ยต่อยไม่ได้เฮ้ยนี่ต่อยโล่โอเค เสียงเกมมันดังไปหน่อยนะมันยังไม่ได้ปรับ เก็บเงินไปหรือเปล่าเนี่ยเราเอาเงินไปทำอะไรได้ก็ไม่รู้อะ เต็มตัวเต็มตัวเฮ้ยวิ่งโอเคโอ๊ยบาดเจ็บ ไปเร็ว ต่อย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 โอเค อึ๊บอึ๊บกระโดดขึ้นไปเอ๊ะต่อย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 สิต่อยต่อยกดปิดปุ่ม ต่อยไปทางขวาสินาย <laughs> เฮ้ยย่าอึเกลือ อือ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 กระโดดยากจัง ต่อยต่อยอึ๊บอึ๊บโอเคขึ้นไป อืออืออือ อือไปทางซ้ายโอเค เรามีฮุกอะแต่มันฮุกมันก็กดยาก เฮ้ยต่อยได้ มีอะไรปะเนี่ยฝั่งนี้ต้องมีแน่เลยอุ้ย ให้ช่วยเหรอนายจะให้เราช่วยจริงๆเหรอ เรามีสิทธิ์ตายได้เลยนะเนี่ย นายเข้าใจเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราเราต้องกด Z กระโดดไปแล้วก็กด C เพื่อที่จะ ฮุกนะ เอาวะเราต้องช่วยเขาให้ได้เอ้ยเตรียมตัวเตรียมตัว เฮ้ยหนึ่ง เออโอเค อู้ทำได้แล้วเฮ้ยย่อ มาได้ต้องกลับได้ด้วย เอ้ยกระโดดไปโอเคโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย <laughs> ภูมิใจว่ะโอ้โห อัปเกรดได้เหรอ ทำไงวะ กดขึ้นเหรอ กดขึ้นอ๋อกดขึ้นหนึ่งร้อยบาทได้อะไรอ่ะ อัพไปแล้วไม่เห็นได้อะไรไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยต่อยมันเอื้อ โอ้โห นี่แน่ หูอันตรายจังเลยอ่ะ <laughs> คือถ้าปุ่มมันง่ายมันไม่อันตรายมากหรอก ไปทางนี้กันเฮ้ยย่ออ๊ะ โอ้โหดีนะไม่ตายทันทีขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก เฮ้ยย่อ อือนี่ไงโอ้โหไม่ได้เราต้องสไลด์ไปตรงกลางว่ะ อ๋อ วาร์ปกลับมาเลย งั้นเราก็ <laughs> ยากนะเนี่ย อ๋อ อือเราต้องทำได้เพื่อผู้ชมอือคือทำได้ครับแล้วเราต้องรีบไปต่อโอ้โหแล้วดูท่าเราเด็ แบบจะไม่ไหวละ กด Z ค้างไว้กด X กระโดดแล้วสิ เฮ้ยจ้า ทันทีอือโอเค กระโดดกระโดดหลบกระโดดหลบ เออ ไร้กาดนักนะ โอเค เอาว่ะไปต่อไปต่อ อืออือผ่านแล้วผ่านแล้ว มันโยนมันโยนอ้อย ต่อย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  ต่อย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  อย่าอ๋ออ๋อเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โหแย่แล้วจะตายแล้ว อือ ต่อยต่อยปุ่มโอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าโอ้ยอย่าอย่าอือ ต่อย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  โอ้ยแล้วเหลือขีดเดียวแล้วเราจะตายแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ checkpoint โอเคเติมพลัง โอ้โหนาย เราวิ่งผ่านเลยได้ไหมอือโอเค ต่อยต่อยต่อยโอเค อือ อือ อือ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 โอ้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 ยากเหลือเกินปุ่มยากไม่ใช่อะไร เออก็ยอมยอมโดนยอมโดนเพื่อที่จะได้ขึ้นต่อไป อือ อือโอ้โหพลาด อือโอ้โหถ้าปุ่มมันดีกูไม่คลนามือหรอกแค่เนี้ย <laughs> อือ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 โอเค อือโอ้โหในที่สุด ลงไปแล้วก็กระโดดไปต่อยอือกระโดดไปต่อยอือกระโดดไปต่อยอืออย่าโดนโอ้ยเราต้องไปช่วยนายเหรอเราจะช่วยไงอ่ะ ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวหนึ่งนะอึ๊บ แล้วก็ กระโดดฮุกดูเด้ อึ๊บไม่ได้มันไม่ผ่าน อ๋อชิบหายแล้วอึก หรือว่ามันยังไม่สามารถช่วยได้วะแบบว่าเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เราอาจจะไม่มีพลังไงมันเป็น demo นี่แน่นี่แน่ โหต้องฮุกข้ามไปเหรอวะได้ไม่มีปัญหา เฮ้ยย่อ ย่อย่อ สุดยอดจริงๆครับ กระโดดข้ามไป อึ๊บโอ้โหนายอย่าฆ่าเราเลย จุด save จุด save ไม่ใช่ไม่ใช่จุด save นี่ว่า อ้อย ต่อยได้ไหมนี่นี่นี่ทำลายได้ทำลายได้ ตรงพังไปซะ ข้างบนมีคนให้ช่วยโอ้โหแล้วเราไม่ไหวอะปุ่มมันยาก <laughs> นายนายขอโทษนะเราเราช่วยไม่ได้จริงๆ ที่ save ที่ save checkpoint checkpoint อือเติมเติมเลือดเติมเลือด เฮ้ยนี่แน่ต่อยมันอึ๊บแล้วลงลงลงอย่างรวดเร็วอ๋อเกือ อย่าโดนเฮ้ยไปแล้วโอ้ ไม่ทันเอ้ยนี่นะโอ้โหทันเฉย อ้อยโอ้โห missile มึงลงมาได้ด้วยเหรอเนี่ย ลืมไปมีท่าพิเศษโอ้โห ใช้ซะหน่อย เฮ้ย เฮ้ย นี่เออเกือชิบหายแล้วเออเกือหล่น ปุ่มยากเหลือเกิน เก็บไม้เก็บไม้ เฮ้ยอือ นี่นะเออกึกเออเรา ใช้ท่าเพื่อที่จะได้ไม่หล่นลงไปเลยนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ถึงห้องบอสยังเนี่ยคุณจะไม่ไหวละเฮ้ยต่อยอืออ๋อ รีบข้ามไปเร็ว อย่าไปยอมแพ้รีบข้ามไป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 อ๋อชิบหายละ อืออืออืออ๋อ อุตส่าห์ข้ามไปได้ตั้งไกลเอาเกอะ อ้อยไม่เอาเดโอ้โหกูจะต้องมาตายตรงนี้หรือนี่ ทันหน่อยโอ้ทันหน่อยเหลือขีดหนึ่งเหลือขีดหนึ่งเหลือขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งโอ้โอ้ถึงทันโอ้กู น่าจะพอใจกันแล้วเนาะ <laughs> ลาก่อย